เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เราพรุงพลังนะวางมันไป มีปัญหาในชีวิต นะ ต้องคิดแก้ปัญหาอะไรเนี่ย ก็คิดไป แต่ว่าไม่ใช่คิดทั้งวันทั้งคืนนะการคิดนั้นไม่มีคุณภาพมันจะคิดด้วยความเคร่งเครียด หรือกลุ้มใจ นะ งั้นสมมติว่ามีเรื่องเคร่งเครียดในชีวิตเกิดขึ้นนะ หมดเวลาที่จะคิดแก้ปัญหานะวางมันก่อน เรื่องอะไร ปัญหาอะไรที่ยังแก้ไม่ตกอ่ะ อย่าไปกัดติดที่มัน นะ ถึงเวลาพอสมควรแล้วตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องไปเดินจงกรมแล้ววางมันไปลืมมันไปซะก่อน คนที่เศร้าโศกเคร่งเครียดนั้นหมดเวลาแล้วตายไปแล้ว เหลือคนที่มุ่งมั่นจะปฏิบัตินะเกิดขึ้นมาแทน เนี่ยทำใจอย่างนี้นะ รู้จักวางรู้จักรอ เรื่องอะไรแก้ไม่ตก ไม่ต้องตะบี้ตะบันคิดนะไม่มีคุณภาพในการคิดหรอก คิดไม่ได้ปล่อยไปก่อน ปัญหาจำนวนมากเลยนะที่ผ่านมาสู่ชีวิตเรา ถ้าเรารู้จักฉลาดนะ เราดูแล้วมันแก้ได้ยังไงแก้ที่เหตุของปัญหาแต่ละเรื่อง บางเรื่องนะสถานการณ์ยังไม่อำนวยให้แก้ปัญหา วางมันไว้ก่อน ช่วงที่เราวางไว้ก่อนไม่ใช่หนีปัญหานะ แต่ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงเหมือนกัน บางทีเราไม่ต้องแก้หรอก สถานการณ์เปลี่ยนไป ปัญหามันก็สลายตัวไปเอง นี่ง่ายๆนะ อย่างเรามีปัญหากับไอ้เก้าโมงเช้านะ เนี่ยโอ้ยปะทะกัน มีเรื่องกันด่ากันทุกวี่ทุกวันนะ รู้สึกเป็นปัญหาใหญ่นะ วันนี้ไปคนอื่นไปเล่นงานกับมันอีกแล้วมาเราก็สบายใจนะ ไอ้พวกอยู่ทางทิศเหนือลงมาเล่นไอ้พวกทิศตะวันออก นี่พูดแบบบอกใบ้นะอย่าไปตีความเป็นหวยนะ <laughs> ไม่อยากเอ่ยชื่อนะ เห็นไหม พวกเรารู้สึกผ่อนคลายไหม อีกคนตัวโตอีกคนหนึ่งมันก็ทืบไปตัวก่อกวนนะ สบายใจนะ เนี่ยปัญหาบางทีมันคลายในตัวของมันนะ แต่มันคลายต้องดูอีกมันคลายชั่วคราวนะ ไม่มีอะไรถาวรหรอก ปัญหาก็ไม่ถาวรนะ มันถึงเวลามามันก็มาถึงเวลาไปมันก็ไป แต่ถ้า อันไหนเราแก้ได้เราก็แก้ไป อันไหนแก้ไม่ได้แขวนไว้ก่อนเดี๋ยวเวลานั่นแหละจะช่วยแก้ นี่พอใจเราห้าวหาญแล้วมุ่งมั่นนะลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติทำอะไร ทำสติปัฏฐาน สติปัฏฐานนะ สิ่งที่เราได้ในเบื้องต้นคือได้สติ สิ่งที่ได้ในเบื้องปลายคือปัญญา เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานเนี่ย มันจะมีทั้งสมถกรรมฐานทั้งวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็ ทำให้เกิดสติทำให้เกิดปัญญา มีทั้งหมดเลย เป็นบทเรียน ที่วิเศษที่สุดเลยนะ หลวงพ่อไม่เห็นบทเรียนอะไรจะวิเศษเท่านี้เลย